ได้บ่น้อยแล้วเด้อพี่น้องแล้วเศร้าแล้ว ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว แมงนางง่ำเนาะพี่น้องถือว่าหมานแต่เศร้าอยู่ อ่ะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ทักทายกันบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องพอกันอยู่ บึงอยู่อ่างอยู่ชลประทาน บ้านคุยแต่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องอำเภอปทุมรัตน์ ก็ทักทายทุกคนทุกท่านละพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเอายายเกต
สวัสดีค่ะ มาหลุนน้ำยายเกดเด้อจ้ามื้อนี้กลับมาบ้านเจ้าของค่ะ
เพิ่นมาเยี่ยมมายามบ้านเกิดเพิ่นพี่น้องอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ด
บ้านคุยแต่เด้อจ้านี่
บ้านคุยแต่
มามาหลุนน้ำยายเกดจ้าว่าสิได้สิมานบ่
ได้แม่งหยังยายเกต
ไอ้แม่อันคุณนางอ้ำค่ะ
แม่งนางง่ำ
แถวนี้มันจะได้แม่นางอ้ำ
เดือนเมษาบกเบิดได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ เอามาลุ้นน้ำยายเกดนะจ้า มาบ้านเจ้าของเสียงหวานแห้ง
โอ้ เสียงห้องแห้งมาบ้านเพิ่น แต่ละแนวใด
มาเบิ่งแหน่พญายเหลี่ยม
ได้แม่งหยังล่ะ
แมงหนางำแมงตับเต่า
โอ้ เอาเขาท่าคือกันเด้อพี่น้องนี่หมองหาอยู่หากินมีคือกัน
นี่นี่นี่ สมัยตะกี้มันสีตัวใหญ่เนาะ
อืม
ทุกมือเพิ่นเหลือซ้ำนี่ล่ะ
โอ้มันมาทันใหญ่ติละนี่
แมน เอาสอนก่อนเฮา
เป็นแมงนางง่ำหน่อย
เอาไปปนเนาะ
อืม เอา เอาคนเคยหาอยู่หากินพี่น้องมาบ้านเจ้าของก็มาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง
มีอยู่เด้
เมื่อวานพักกันเดินทางก็เลยบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเมื่อวานนี่เดินทางแต่เช้ามาฮอด อำเภอปทุมรัตน์กะ
บ่ายสาม
บ่ายบ่ายสามเนาะยายเกต
แม่นจ้า
เอาถือฮอดกุ้งตัวยายเกตนั่น
เอาถือกุ้งแล้วเนาะพุ่น
แมงเหนียวก็มี
บ่ได้เอาอันตุ่มมาใส่เนาะ
อืม
พวกแน่นี่
ว่ามันสิบ่มีหมองหาอยู่หากิน
พุ่น ทำไมตะกี้มันขายาวเด้ <laughs> ในคนละพัน
อืม มันคนละพัน <coughs> พันน่ะมันสิยาว
แม่นขา
โตยาว
ขามันสิโคงเคงเนาะ
อืม
เอา
แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาพี่น้องนี่ก็แกงแซ่บคือกันพี่น้องแมงนางง่ำ
เอาไปอูใส่กันหลายๆอย่าง
อืมแกงร่วมกันหลายอย่าง เอายาวยาวมาบ้านเจ้าของมีแห้งอยู่ดอก
<laughs>
เอาแนวใดก็สิพวกนี้ละพี่น้องแม่ละง่ำนี่ล่ะหลักๆส่วนแมงตับเต่าสิบ่หลายคือบ้านเฮาเนาะ
แมน
ทางนี้เขาเปิดไฟหล่อเอาพี่น้องมันก็เลยบ่ค่อยมีในหนอง แต่แถวบ้านผมนี่เปิดหล่อได้ก็บ่มาเด้อพี่น้อง
<laughs> รอได้รออยู่
ไผว่าเก่งๆเปิดหล่อแล้วมันก็บ่มา มันบ่เป็นธงพี่น้องมันเป็นป่าเป็นดงแถวบ้านคนสองป่า แถวบ้านยายเกดมันเป็นธงพี่น้อง เปิดไฟหล่อก็มาดี เอาเอาบรรยากาศต่างถิ่นกับบ่แม่นต่างถิ่นละพี่น้อง <laughs> บ้านยายเกดมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ บ่ได้มาจักปีเลยยายเกดนี่
ตั้งแต่เฮ็ดบุญน้ำพอพุ่นเกือบสิบปีละ
เกือบสิบปีจังมายามบ้านเนาะ
มิแต่แม่ไปหา
อืม
แม่ก็น้องไปหาทุกปีจ้า เจ้าเฮา
เอา
ได้สองแล้วเด้อแม่กเต่าทางนี่
กำลังได้สองตัว
โอ้ไปอูใส่กันหลายๆอย่างเนาะพญาเหลี่ยมคือสิแสบเป็น
เออกุ้งกระเถิก ลูกปลาอย่างลูกปลานิ่นหมดละ
ปลามาด
โอ้ลูกปลาหมาด
เบิดใหญ่มันเด้
อืมมันเป็นพันธุ์นี่
อืม นั่นเห็นบ่ มันหนางามคือผู้สอนเด้เนาะ
<laughs> กุ้งกระถือกเนาะโอ้กุ้งขาวตัวงามแต่ละโอ้ยพวกเฮาบ่ได้เอาตุ่มมาใส่เนาะ
เออ กุ้งขาว แม่นรู้ขนาดตุ่มมาใส่ได้หลายเด้อนี่
ประกันขึ้นรถก็ลืม
ก็บ่คือว่ามันสิมีหม่องเนาะ
อืม บ่คิดว่ามันสิมีมีหม่องหากิน
เขาเจ้าเฮ็ดส้มทานใหม่เด้
ขุดหลอกใหม่
แม่น อุ้ยกุ้งขาวใส่
อืมกุ้งตัวใหญ่แฮง ฟังทั้งนั้นบ้านหยัง
บ้านนั้นน้องบึง
น้องบึงเนาะ
แม่น
แนมเห็นนี่บ้านหยังแม่นบ้านอยู่บ่
ใช่
นี่บ่บ้านน้องบึง
เออบ้านน้องบึง ก็เอิ้นน้องบึงนี่
ถืออีกอยู่เนาะ
ถึงแล้วเนาะ อุ้ยพญาเดียมาเมืองในกุ้งมีแต่ใส่งามๆ
โอ้โห เขาทาด้วยพี่น้องถือกุ้งดีแห้งพุ่น
คนหมานเนาะ
เต้นออกก็มีพุ่น
ใส่
พุ่นละ นั่นละว่างหันละเออ
ว่าบ่ได้เด้ไปช้าใส่กับหมาน
คนหมานเนาะ
คนหมาน <laughs> มาบ้านเจ้าของยังหมานแท้งพี่น้อง
มันมีแห้งมีกำลังใจเด้ได้มายามบ้าน โอ้ยกุ้งขาวหลายแห้ง
แมน เอาอยู่บ่ปล่อยเนาะ
อืมบ่เอาดอก
ปลาลูกคอก
เอาแต่กุ้งเอาแต่แมงแมงนางง่ำแมงตับเต่ากุ้ง พอได้อู้ นะฟังทางนั้นกับน้องนุ่งแล้วพี่น้องเดินทางมานำกัน <coughs> มาสอนคือกัน
โอ้ยขันเฮาเอาตุ่มมาใส่เนาะ
โอ้ย
มึงเนี่ยเฮ้ยกุ้ง
กุ้งถือดีเนาะ
อุ้ยหูจังสิเอากุ้งมานั่นยังไข่ เอาตุ่มมานั่นยัง
เอาตุ่ม
เอาตุ่มมานั่นยังไข่พี่น้องมึงเนี่ย
อุ้ยกุ้งขาวพี่น้องเอาเข้าท่าอยู่ตัวละ
เขาท่าละเนาะมีจะใส่
โฟน
เป็นตะเต้นบ่ล่ะ
ใส่พอดีก่อยเต้นเนาะ
แมน
เอาเดี๋ยวสิสอนเปลี่ยน
โอ้ยกุ้งนี่โตงาม โอ้ยยังว่าบ่ได้เอาตุ่มมายังว่า
อืมมีแต่กุ้งขาว พวกเขาบ่ได้เอาตุ่มมาใส่ สอนคนละแบบเนาะครับอันสอนแม่ตับเต่าบ้านเฮา
แมน มาโลเอสต้องแก่งนะคะ
<laughs>
เขาเอิ้นแข่งเอา แข่ง
เวียงสวิงกลับไปกลับมาพี่น้อง ถ้าสอนอยู่บ้าน อยู่ไอ้อ่างบ้านเฮาสอนถอยหลังเนาะ
แมน
เพราะลักษณะการสอนตัวนั้นคือต้องย่ำหญ้าพี่น้องย่ำหญ้าให้มันลง ให้แมงตับเต่าลอยขึ้นมา แต่มานี่มันบ่ค่อยมีหญ้าพี่น้อง อำแล้วเศร้าเด้อเฮาคือกุ้งดีเนาะยายเกด
ถือกุ้งดียังวะพุ่น
เบิ่งแน่พี่น้องพุ่นกุ้งขาวมีตัวใหญ่
พุ่น
น่ะ
ใส่แม่
<coughs> เอา เอฟ ซี ยายเกดเห็นก็มาสอนนำกันเด้อพี่น้องนี่
<laughs>
อยู่ชลประทานบ้านหนองบึงนี่
โอ้ยกุ้งใส่งามเนาะ
อืม
มังผุน
มดใหญ่กุ้งขาวล่ะ
แม่น
กุ้งขาวกุ้งฝอย ก็ถ้าตัวบางแน่บางแน่พี่น้อง
อุ้ย
กุ้งขาวมีตัวงามพุ่น
เบิ่งมึงเว้ย
กุ้งขาวแม่ไข่สำนักนั่น
แม่น
อุ้ยเบิดใหญ่กุ้งขาวล่ะพี่น้องนั่น
เดี๋ยวเด้อ ไปตรวจสวดเลยเนาะ
โอ้ยคันเอาตุ่มมาใส่เนาะ
อุ้ยบ่หูนี่แหละเนาะห้องบ่ได้มาหากินเถิงแถวนี่
อืมบ่ได้มาหลายปีเป็นสิบปีแล้วพี่น้อง
แต่เฮ็ดบุญน้ำพอแล้วพุ่นก็บ่ได้มามีแต่ยายเมื่อกับน้องซ้ายเมื่อหา
อืม โอ้คือหมานแต่ถือก่อนปลาตองบาดนี่
โอ้ยถึงหอดปลาตองบ่ธรรมดาเด้ยายเกดนี่
ปลาตองกุ้งพี่น้องพุ่น
แม่งตักเต่าตัวนึง ได้ยักตัวแล้วแม่งตักเต่าได้สาม มาเด้อขวัญเอ้ยได้ปลาตอง
ปลาตอง
ปลากุ้งพญายเหลี่ยมมึงเนี่ย
กุ้งที่มันขากแกงพุ่นมันจะใส่งามๆอุ้ยพอดีก่อยเที่ยง
อืม ปุ่น
ก่อยเสาไหม
ปล่อยเสากินแล้วก็เดินทางกลับ
อืม กินแล้วเดินทางกลับอุบล
อุ้ยเนาะ
แต่มาร้อยเอ็ดนี่บ่มีหม่องเขาป่าเด้อพี่น้องบ่มีป่ามีแต่ทงไฮ่ทงนา
อุ้ยมึงแน่
อุ้ยเต้นสดๆเลยพี่น้องมึงแน่
เต้นโด่งๆเลยค่ะ
เป็นน้ำหมานบ่จักเนาะ
โอ้ยบ่ได้ได้เว้าน้ำยายเกดคนหมาน
อืม
ไปหากินอยู่ไสกับหมานยังวะ
หมานคือเก่า
เกิดมาด้วยความหมาน <laughs> โอ้ยมันเป็นคุยเนาะพี่น้องโอ้ยบ่าวมวนซื่อเด้อจ้า
ตอนเกิดสงสัยอันผู้เฒ่าเพิ่นเอาไส้เอา <laughs> นี่ผูกแขนไหนบ่จักเนาะก็เลยหมานเอ้าหมานถูกรอบอยู่ตัวนี้
อืมหมานถูกดอกแล้วเนาะผลอุ้ยใส่กุ้ง
พูนพี่น้องกุ้งขาวพุ่นอุ้ย ว่ามันสิบ่มีหม่องหาอยู่หากิน
อุ้ยหลายเด้
อืมบ่ได้เตรียมอุปกรณ์ พวก
คันเอาตุ่มมาใส่เนาะ
อืมใส่กุ้งคันเอามาใส่นี่อุ้ย
สุดยอดเลยแล้ว
เขาเจ้าบ่ใส่ว่าทางนี้ฮะ
จาก ก็ใส่คือกันล่ะผู้ใส่ผู้บ่
เนาะเวียงสิเวียงดีแห่งยายเกตหมานบ่รอบนี่
อุ้ย โอ้ยพญายเดียมจะมาเบิ่งเนี่ย
พี่น้องมึงเนี่ย กุ้งขาวกุ้งขาวป๊าด
ให้ไหลเลยให้ไหลเลย
พอท่าแห้ง
เราทาแล้วเนาะปลาเอียงปลาสลิ
ปลาปลากระดีอืมปลากระดีปลากระเดิดบ้านเฮาเอิ้นปลากระเดิดนะ
ปลาจีเดือดปลากระดี
อุ้ยสะออนกุ้ง
หลายคักเนาะ โอ้ขันเอาตุ่มมากก็จะเป็นโอ้ยขึ้นฮอดขนาดโอ้ย
โอ้คือฮอดตุ่มเนาะ คือฮอดตุ่มเลยบาดนี้คันเอาตุ่มบาไอที่เฮาใส่อยู่นั่น
เอา แมน
ยกขึ้นยามมื้อเช้าคือสิโซ่อะ
สวดหล่นแล้วนี่ โอ้ยถือว่าหมานคักเด่น
ถือว่าหมานเด้นี่ นี่ก็สิแล้วเช้าย้อนอีหลีเด้อพี่น้องนี่
เดี๋ยวแล้วเนาะ
ว่างบาดมือได้บ่หอยสลีหน่อย
หอยเชอรี่นี่เป็นหลายเสีย
อืม ปากมันคมแต่เด่น
บ่ได้เตรียมมาที่ใครอยู่เตรียมตะวิงมา
อืม สวิงก็สิเตรียมมากว่าสิมาสอนแมงนางงามตัวยาวๆแมงเหนียว
<laughs> แมน
แต่มารอบนี้มันบ่มีแล้วพี่น้อง
สมัยแต่
ช่วงชลประทานใหม่ๆแล้วมันมี
เออ น้ำแกงกันหน้าเนาะ
อืม
อุ้ยสอนถือขนาดได้ตะกี้ได้เครื่องคู่พุ่น
เอา หมานกุ้งก็สุดยอดแล้วล่ะพี่น้องแป๊บเดียว สอนแป๊บเดียวบางเนี่ย ได้เป็นก้อยแล้วเด้อพี่น้องกุ้ง เขาท่าเขาท่าน้ำมันเนี่ยพี่น้องบางแน่กุ้งขาว
มึงเนี่ย บักโม่บักแตงกุ้งพี่น้อง
แต่ไปสอนเดินๆมาถึกเด้อพี่น้อง
บอบอสอนน้ำขางกันแท้เด้อจ้า
อืมอยู่ข้างกระแท่หน้า เป็นไฮหน้าล่ะพี่น้องที่สอนอยู่ตอนนี้แต่ว่า
โอ้ย
ชลประทานขึ้นมาถ่วม
ให้ไหลเลยมื้อนี้
คักแฮงเนาะ
เฮ้ย
มีใส่งามๆพี่น้องพุ่น
มันคักมันคัก โอ้ยเนาะ
อืม
อันนี้มันกุ้งจังไหนมันก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งบ่
เออมันกลายพันธุ์
เนาะ
กุ้งกล้ามกับไอ้กุ้งกล้าม
คล้ายๆกุ้งอัน
กุ้งโง่มบ้านเฮา
เออ
เอ้ย
อุ้ย
เป็นตะมันอยู่แนวนี่
โอ้ข่อยขึ้นหอดกลุ่มเด้คันได้เอาตุ่มมาข่อยบ่ทันเมื่อได้นี่
แม่น
มีสื่อบ่วะอยู่อีก
มันมีตุ่มนี่ใส่ตุ่มนี่เว้ย
แม่น
นี่ให้ข้างล่างนี่
ถือกเบิด
อืม มันเป็นไฮหน้าล่ะพี่น้องนี่ เป็นไฮหน้าแต่ว่าเขาเจ้าบ่สามารถทำหน้าได้
น้ำท่วมแน่นานนั่น
อืมชลประทานขึ้นมาถ่วม
มันมามันขามขามทางหน้าย่ายนี่จะท่วม
อืม ฝากทั้งคนกับสิเป็นหน้า แม่หน้าแม่เฒ่าล่ะพี่น้องแม่ยายเกด หน้าแม่ยายไหม เอายาวยาว มาบ้านเจ้าของมันอยู่ดอก แถบทินเคยหาอยู่หากิน ดอกถึกทุกบาทเด้อพี่น้องนั่น
ทุกบาท
มักแต่ใส่กุ้งนี่ล่ะ
เออ
โอ้ยมีแต่โตใหญ่ๆพี่น้องเบิดใหญ่กุ้งขาวล่ะ กุ้งขาวกุ้งฝอยเนาะ
กระเบื้อง กระเบื้องผู้สอนแหน่ใส่
อืม ใส่คือกันกับคนสอน ใส่เนื้อหลายเนาะ
<laughs>
ถือดีแห้งพี่น้องมึงแน่พุ่น บ่เมื่อยดอกกันถือดีจังซี่เนาะ
โอ้กันสอนจังสี่บ่ปานใดเด้ก็คือยำมัน
แมงตับเต่าบ้านเฮามันได้ย่ำเนาะ
แม่น
ขาได้ทำงาน ตัวนี้ทำงานแต่แขนกับแอว โอ้มันก็ถือคักแต่ยายเกต
<laughs> น้อยถือกแล้วเนาะ
ขาวๆลูกปลามัดบ่
ลูกปลาหมาดมกแสบไปได้นี่
ทั้งลูกปลามัดทั้งกุ้งพี่น้องถือคักแห้ง
แต่ว่าหังสิเอาตะกุ่งนะ
อืมลูกปลาจะเอาเถอะ ลูกเก็บยากมันยังดอก
โอ้พ่อใหญ่แล้วมักมาสอนเนาะ
อืม
เท่าแล้วก็อยากมาได้หามบ่ฟังเด้
คนสอนถือนี่แหละพอได้กินแล้ว
เออ ถือกับบ่แสบคือเพิ่นหาเอง
นอน
เอา
ได้กล้วยอยู่ดอกพี่น้อง
ยายเกตบ่ธรรมดาเด้
บ่ธรรมดาเด้อ
ได้กล้วยอยู่เนาะ
บ่ได้ก่อยคู่คนอยู่
ก้อย
ธรรมดาจังได้หมวกคนยังบ่ธรรมดา
อืม
เบิ่งแต่หมวก
ได้กล้วยสองพี่น้อง
มากินต่างถิ่นกับมันทุกคนอยู่เด้อพี่น้อง เอ้ายายเกตพอมองหากินบ่อยากเมื่อแล้วเด้อพี่น้องบ้านี้
โอ้
อุ้ยเที่ยวนี่ถือเด้อพี่น้องมึงแน่กุ้งฝอยพุ่นอุ้ย
เบิ่งแน่
อาญาเลยมีแต่กุ้งฝอยถือฮอดปลาบาดนี้
เอาปลา ปลาขาบของ ไปให้ยายหมกเนาะ
อืม อืมเขาท่าเขาท่าลูกปลากระลายเนาะ
แม่น โอ้ก็ซ้ำสิอูนี่สอนเนาะค่ะเดียวได้ปลามัด
อืม อืมแม่ละงอกละงำมีเบิดพี่น้องคนกุ้งมัน ตัวน้อยนี่หลายแห้ง
หลายแห้งแม่น
กุ้งฝอยหน่อยๆนี่หลายคัก ถ้าดูเก็บพี่น้องคุณ
นะเก็บเก็บเอาเก็บ ว่ามันสิบ่ถือ
อืม
มันบ่คือต้นเขาสอนงานแหลกเนาะตัวนี้มีแต่ตัวใหญ่
งานแหลงสิโตใหญ่ แถวนี้มันสิเป็นลูกมันทีละ
แม่น
ลูกน้อยมัน
ถ้าเดี๋ยวโอกาสมาอีกเอาตุ่มมาใส่อยู่ดอก
โอ้ถือดีขนาดพี่น้องมันต้องเป็นใส่บ่ใหญ่
มาคักมาแหน่แท้ แม่น
นั่น เป็นกุ้งฝอยตัวนี้ เป็นลูกมัน ปลากับของหลายแห่งเนาะ
หลายทางนี่หลายอีหลี
อืม
สมัยตะกี้พอเพิ่นเคยพามาอันน้ำฟังเนาะโจกปลารถหลายเด้
อืม
สมัยแต่เป็นเด็กหน่อยพุ่นล่ะพี่น้อง
แต่ว่าท่านเหตุชนประทาน
แม่นจ้ะ
ให้ยามเสามันบ่ห่อนเนาะ
แม่น
ล่มดีอยู่ แต่เดินทางมาหอดเมื่อวานบ่ายสามพี่น้องฮ้อนคัก
เอาก็เอา
อืม
โอ้ย
ถึกบ่ล่ะ
ต้องมาเบิ่งรถ้
อุ ยพี่น้องมึงเนี่ย
เขาบ่อยากเว้าเลยพญาเหลี่ยมพุ่น
มึงเนี่ย แกงสวิงบ่กี่บาทผลเต็มมาหยาเลยมีทั้งปลาทั้งกุ้ง
พุ่น เมียงนางำ
แมงนาง่ำก็มี กุ้งนี่ก้อยเต้นเนาะ
แม่นจ้ะ
แมงนาง่ำนี่แกงอูพี่น้อง
อู้ใส่ปลาใส่ผักหอมเนาะ
อืม
แซ่บคักเด้นี่ อู้หากินง่ายเนาะ
พอดี พอดีลาได้กินข้าวเช้าก่อนเดินทางกลับเมืองอุบลเฮา
<laughs>
เอาบรรยากาศทั้งร้อยเอ็ดมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องมื้อนี้ ยายเกดมีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามบ้าน ก็เลยถือโอกาสทำคลิป เอาบรรยากาศทั้งบ้านยายเกดมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องมื้อนี้ หมองหาอยู่หากินกะมีคือกันอยู่พี่น้องแต่เป็นเป็นท้องทงที่บ่เป็นป่าเป็นเขาคือบ้านคนสองป่า
หลายหลาย
แต่ก็มีพ่อได้กินอยู่พี่น้องพวกกุ้งพวกซิ่ว
หลายหลาย
ปูปลาเนี่ยคิดว่าพ่อได้กินอยู่ บ้านเพิ่นมันติดอ่างเก็บน้ำพี่น้องติดชนประทาน
อืมอุ้ยแม่ใส่
โอ้น่ะทำตัวใหญ่เบิดเนาะ
แม่นตัวใหญ่คืองานแหลกแหม
อืม ว่าตัวน้อยก็บ่ผิดดอกถ้าเฮาใส่ตุ่มมันมันสิบ่มีไอ้
อืม ขี้เหงื่อ
เออขี้เหงื่อเปื้อเจือปนแนวนี้ ปลาซิวเนาะ
ปลาปุกเนาะ
ปลาปุกหน้า
อุ้ยกุ้งพี่น้อง
ปลาปุกหน้าปลาขับของพี่น้องหลายแห้ง
จับแห้งบ่ได้เด้เพิ่น
อืมเพิ่นมีกลาง มีเงียงทั้งหลัง
อ้าบ่มีปีงบ่เพิ่นคือแสดีแท้บ่เห็นเนาะ
บ่มีบ่มี อืมแมงนางงำ
นี่ตะกี้ปุ้ยสมัยตะกี้มันสิขาหยาว
อืม
อุ้ยแม่งเหนียว
เป็นตะมันอยู่เนาะ
โอ้ยมันล่ะเนาะ คันใส่ตุ่มคือสิคักว่ะ
อืมถ้าเอาถุงมาใส่นี่ปุ้ยสวดสวดเลยเดี๋ยวนี้
อุ้ยเสียดายเด้ แล้วโอกาสหน้ามาใหม่
เอาสู้ๆยายเกต
มาบ้านเนี่ยเงาเนี่ยใส่ยางเดียวนะ
อยู่บ้านอยู่บ้านห้องห้องกับป้ารอปลาตัวล่ะ ถึกว่าล่ะก็ถือว่าถือเหลืออยู่ ขยันสอนก็ได้กินอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ยใส่งามเนี่ย ไม่แต่เตาสองตัว
สอนเรานี่รับยังกินแสบมันเมื่อย ใส่ตุ่มมันง่ายไปเอ้า แมงตับเต่าบินบ่
ตอนนั้นสีบ่เมื่อยหรอ
บ่คือสอนไอ้แมงตับเต่าบ้านเฮาเนาะ แมงตับเต่ามันได้ยำเด้
แม่ปุ่น
อุ้ยพี่น้องอ้วนยั่วเลยพุ่น เอ้ย
ปวดโพดเนาะ ปุ่นมึงแน่
โอ้ย มึงแน่พี่น้อง
จะสะอ่อนค่ะ
ใส่ตุ่มที่ว่าจังไดล่ะนี่
อุ้ยตุ่มโกงยังวะ
ตุ่มโกงที่ล่ะพี่น้องนี่
บ่หูติว่าเพิ่นสิมีอันหมองใส่ตุ่ม
อืมสอนกระถืออยู่แต่ว่ามันได้เลือกแน่จักหน่อย
แม่นค่ะใส่ตุ่มนี่บ่ได้เลือกเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
ใส่ตุ่มเนี่ยมันสิเขาไปแต่กุ้งพี่น้อง
ยกขึ้น
บ่มี ใบใหม่ใบหญ้า
ยกขึ้นสวดสวดเลยเนาะ
สะอาดได้เนาะคันใส่ตุ่ม
แม่น
นะ
ตอนนี้ก็โอเคแล้วล่ะ
เอา ไม่อยากเมื่อเลยเนาะบ้าน
เอาอีกก็จักบาท
มันหลาย
มันจังได้
อุ้ยพี่น้องมึงเนี่ย ไปกุ้งคักแท้
บักงูบักแตง
ทั้งกุ้งทั้งซิว ทั้งแมงนาง่ำ
ตักเต่าได้ตัวนึง
แต่แมงตับเต่าบ่ค่อยมีเนาะมันหญ้าบ่หลายมันสิมักอยู่น้ำหญ้าได้หลาย
แม่น
คือแถวบ้านเฮามันสิหญ้าหลายเด้
โอ้ยลูกปลา
ปลาสะทง ปลาเข็มเขาเอิ้น
อ๋อ ฮะสิกลับบ้านเลยเนาะบัดนี้สวยแล้วเนาะ
อืม พอดีละโอ้กินข้าวเช้าแล้วก็เดินทางกลับเมืองอุบลบัดนี้ มาเยี่ยมมายามแม่ใหญ่เอาลูกสาวมา ให้เพิ่นเลี้ยงซอยพี่น้อง ลูกสาวหลาอยากมาอยู่น้ำยาย ก็เลยถือโอกาส มาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งน้ำพี่น้อง พาพี่พาน้องรอเบิ่งหมองหาอยู่หากินแถวบ้านยายเกตพี่น้องมื้อนี้ ก่อนสิเดินทางกลับเมืองอุบล ส่วนมากก็สิหากินตามท้องทุ่งล่ะพี่น้องบ้านทางนี้เพิ่นสิบ่มีปลา บ่คือบ้านคนสองปลา
เก็บเฮ็ดไปไกลเด้
อืม
ไปเขตเฮา ยโสของเพิ่นไป
สิไปทางสุวรรณ
อืม
สุวรรณภูมินี่สิมีปลาเห็ดอยู่ อืมลูกกุ้งหลายแห่ง
มันได้หลายแล้วเนาะ
ง่อยกินบ่เบิดได้ได้นั่น หมานแต่เช้าอยู่ นี่ละอาหารเช้าเฮาก่อนเดินทางกลับเมือง
วัน
สวดสวดเลยพี่น้อง
บ่ธรรมดา
ทั้งปลาทั้งกุ้งส่วนแมงตับเต่านี่บ่ปานใดเด้อพี่น้อง ปลาแห้งกุ้งเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาล่างเตรียมตัวเดินทางกลับเด้อพี่น้องบ้านนี้ เพราะว่าสิกินข้าวกว่าสิ กลับอุบลกะ ฮอดค่ำพุ่นละพี่น้อง เมืองละยายเกต
โอ้ยคักแล้วเนาะพุ่น
พูดผลงานพี่น้อง มีแต่กุ้งขาวหลักๆเป็นกุ้งขาวพี่น้องกุ้งขาวกุ้งฝอยนี่ล่ะ เอาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องคนหมานไปไสกับหมานคือเพิ่นว่าล่ะ มาบ้านเกิดเจ้าของกับหมานคือเก่า สะออนหนูยายเกตน้ำกระแท่หน้ามีแต่หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวกันมีโอกาสค่อยมาอีก
เมืองยายเกตเทลงถังพี่น้อง
บ่ได้เด้
หลังจากล้างแล้วเรียบร้อย
อ น้ำข้นหมานเนาะพี่น้องมึงเนี่ย
พูด
ปูนปูนบุ
สอนแป๊บเดียวเด้อพี่น้อง้นี่
ย
พูด
เป็นตาแสบแห้ง
ใส่กุ้งมีแต่ใส่งามๆพี่น้องกุ้งขาวกุ้งฝอยนี่ล่ะ เห็ดกุ้งโคโยตี
<laughs>
กุ้งโคโคตีคือยายเกตว่า <laughs> เอาแล้วเศร้าอยู่พี่น้อง แล้วเศร้าแล้วก็สิเดินทางกลับเมืองอุบลแล้วแบบบ้านนี้พี่น้อง เอาหลังจากนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องบ้านนี้พอกันคลิปใหม่มือใหม่อยู่จังหวัดอุบลหมดแล้วพี่น้องเขาป่าหาอยู่หากิน สำหรับคลิปเสาร์วันที่สิบเจ็ดมีนาปีหกหกพี่น้อง มาหาสอนมาหาอยู่หากินทั้งบ้านยายเกตทั้งอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดพี่ละพี่น้อง บ้านคุยแต่อ่างเก็บน้ำที่มาสอนอยู่ตอนนี้ก็เป็นอ่าง อ่างหยังยายเกต เจ้าของบ้านหูซื้ออ่างบ่
แต่มาตะกี้ต้มปะทะ
<laughs>
ต้มปะทานมาหวยจานเหนือจานไก่นี่เออ
ต้น หัวจันเหนือเออ แถวบ้านน้องบึงนี่ล่ะพี่น้อง
แม่น
เอากลับบ้านน้องเฮาบ้านนี่
จ้า
งานคือเก่าล่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ารอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้องขอบคุณถูกไลค์ถูกแชร์เอาบรรยากาศทองทงแถวบ้านยายเกตมาฝากพี่น้องมื้อนี้ทงไห้ทงหน้าหมองหาอยู่หากินกะหลายอยู่ดอกพี่น้อง แต่สิบ่มีปลาคือบ้านคนส่องปลา มันเป็นตาหักแต่
บ่หยาดเลย
<laughs> ถือกินปลาใส่หัวหลุดๆเลย <laughs> อ่ากลับบ้านก่อนพี่น้องขอบคุณถูกไลค์ถูกแชร์สวัสดีครับ เดินทางกลับเมืองอุบลน้ำกันพี่น้องบ้านนี้